กราบสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมแบงค์นายช่างเล็กครับสำหรับเทคนิคงานช่างในวันนี้นะครับผมก็จะมาตอบคอมเมนต์ของเพื่อนท่านหนึ่งครับที่ได้ถามคำถามเข้ามาเกี่ยวกับเครื่องเชื่อม MIG/MAG นะครับในการใช้งานร่วมกับลวดเชื่อม Solid wire หรือว่าเป็นลวดเชื่อมที่ใช้งานร่วมกับแก๊ส ซี โอ ทู นะครับถ้าเกิดว่าเราต่อผิดขั้วหรือว่าต่อสลับขั้วเนี่ยจะมีปัญหาอะไรกับตัวเครื่องหรือเปล่านะครับและแนวเชื่อมที่ได้เนี่ยจะออกมาเป็นยังไงครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมเคยทำคลิปไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับแต่ว่าอันนั้นเนี่ยจะเป็นลวดเชื่อมฟักคอครับเป็นลวดเชื่อมแบบไม่ต้องใช้แก๊สนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นลวดเชื่อมแบบ Solid wire นะครับเป็นลวดเชื่อมแบบใช้แก๊ส ซี โอ ทู ครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าถ้าเกิดต่อสลับขั้วแล้วเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงครับ และเครื่องเชื่อมที่ผมใช้ในวันนี้ก็จะเป็น MIG สองร้อย ซี ที ของทางแบรนด์โคเวตครับซึ่งจะเป็นเครื่องที่ผมใช้งานประจำนะครับในการต่อสายที่ถูกต้องครับสำหรับสายนี้นะครับจะเป็นสายของปืนเชื่อมหรือว่าหัวเชื่อม MIG ครับแล้วก็สายนี้นะครับจะเป็นสาย jumper ครับหรือว่าเป็นสายตัวแทนของหัวเชื่อม MIG นะครับอันนี้เนี่ยผมจะต่อเอาไว้ที่ขั้วบวกครับซึ่งเท่ากับว่าเราต่อหัวเชื่อมนะครับเอาไว้ที่ขั้วบวกครับและในส่วนของสายดินหรือว่าสายกาวเนี่ยผมก็จะต่อเอาไว้ที่ขั้วลบนะครับสำหรับโวลต์ที่ผมใช้เนี่ยผมก็จะปรับเอาไว้สักประมาณสิบเก้าครับแล้วก็กระแสเนี่ยก็จะปรับให้ใกล้เคียงกันนะครับก็จะอยู่ตำแหน่งประมาณนี้ครับลวดที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นลวด Solid wire ครับเป็นลวดเชื่อมเหล็กขนาด ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตรนะครับ และสำหรับอัตราการไหลของแก๊ส ซี โอ ทู นะครับผมก็จะปรับเอาไว้อยู่ที่ประมาณสักเลขห้าครับ และในการเชื่อมนะครับผมก็จะเชื่อมด้วยกันทั้งหมดสองแบบครับแบบแรกเนี่ยจะเป็นการเชื่อมแบบ spot นะครับหรือว่าเชื่อมเป็นจุดไปเรื่อยๆครับส่วนแบบที่สองนะครับก็จะเป็นการเชื่อมแบบเดินยาวเลยนะครับ และนี่ก็จะเป็นแนวเชื่อมที่เราได้จากการต่อแบบถูกขั้วครับก็คือหัวเชื่อมเนี่ยอยู่ที่ขั้วบวกนะครับแล้วก็สายดินหรือว่าสายกาวเนี่ยอยู่ที่ขั้วลบครับแนวเชื่อมที่ได้ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ และในคราวนี้ครับเราลองมาสลับสายกันดูบ้างครับก็จะเป็นการต่อแบบผิดขั้วนะครับคือผมจะเอาสาย jumper หรือว่าหัวเชื่อม MIG เนี่ยมาต่อเอาไว้ที่ขั้วลบครับแล้วก็จะเอาสายดินหรือว่าสายกาวนะครับมาต่อเอาไว้ที่ขั้วบวกแบบนี้ครับอันนี้จะเป็นการต่อแบบผิดขั้วนะครับและในส่วนของโวลต์กระแสแล้วก็อัตราการไหลของแก๊สเนี่ยผมก็จะปรับเอาไว้เท่าเดิมเลยนะครับเท่ากับว่าในการเชื่อมครั้งนี้เนี่ยก็จะเหมือนเดิมแบบเป๊ะๆเลยนะครับเพียงแค่เราสลับสายเท่านั้นครับก็คือเอาหัวเชื่อมมาที่ขั้วลบนะครับแล้วก็สายดินหรือว่าสายกาวเนี่ยมาที่ขั้วบวกครับแนวเชื่อมผมก็จะเชื่อมสองแนวเหมือนเดิมเลยนะครับ และนี่ก็จะเป็นแนวเชื่อมที่เราได้จากการต่อแบบผิดขั้วครับก็คือหัวเชื่อมเนี่ยอยู่ที่ขั้วลบนะครับแนวเชื่อมที่ได้ก็จะออกมาประมาณนี้ครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราไปสรุปกันในช่วงของท้ายคลิปวิดีโอกันอีกทีนึงครับ และเรามาสรุปกันในช่วงของท้ายคลิปวิดีโอกันครับสำหรับในการต่อแบบผิดขั้วนะครับหรือว่าต่อสลับขั้วในการใช้ลวดเชื่อม Solid wire อันนี้เนี่ยผมคิดว่าไม่มีปัญหากับตัวเครื่องครับแต่ว่าแนวเชื่อมเนี่ยมีปัญหาแน่นอนครับจุดแรกที่เราจะสังเกตได้เลยนะครับก็คือในเรื่องของเสียงครับถ้าเกิดว่าเราต่อแบบถูกขั้วนะครับก็คือหัวเชื่อมอยู่ที่ขั้วบวกเนี่ยเสียงในการอาร์คก็จะสม่ำเสมอกันครับเสียงเนี่ยจะเรียบเสมอกันตลอดทั้งแนวเชื่อมเลยนะครับเสียงจะคล้ายๆป๊อปคอร์นแตกครับเสียงก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ และถ้าเกิดว่าเราต่อแบบผิดขั้วนะครับเสียงที่ได้เนี่ยจะแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยครับเสียงเนี่ยจะไม่เสมอกันเลยนะครับจะตะกุกตะกักแบบนี้ไปเรื่อยๆครับเหมือนมีอะไรมากระทบกับชิ้นงานของเราตลอดเวลานะครับพอเราฟังดูแล้วเนี่ยก็เหมือนว่าเครื่องเชื่อมของเราเนี่ยมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งครับถ้าเกิดว่าเราใช้เครื่องเชื่อมทุกวันนะครับเราจะแยกแยะเสียงออกได้แน่นอนครับและในส่วนของแนวเชื่อมที่เราได้นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นชิ้นงานที่เราต่อแบบถูกขั้วนะครับแล้วก็อันนี้เป็นการต่อแบบผิดขั้วครับแนวเชื่อมที่ได้เนี่ยก็แตกต่างกันอย่างชัดเจนเหมือนเดิมเลยครับเดี๋ยวเรามาดูที่แนวเชื่อมแบบ spot นะครับหรือว่าเชื่อมเป็นจุดกันก่อนครับอันนี้จะเป็นแนวเชื่อมที่เราต่อแบบขั้วบวกนะครับก็คือแนวเชื่อมเนี่ยจะเรียงกันเป็นเกล็ดแบบนี้ครับถึงแม้ว่าจะไม่สวยนะครับแต่ก็เรียงตัวกันอยู่ครับแต่ถ้าเกิดว่าต่อเอาไว้ที่ขั้วลบนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าแนวเชื่อมเนี่ยแทบจะไม่เรียงตัวกันเลยนะครับมันจะเละรวมกันไปหมดเลยครับแล้วก็ควบคุมบ่อหลอมเหลวได้ยากครับเหมือนว่าเขาจะกระจายไปทางไหนเขาก็กระจายไปนะครับเราไม่สามารถควบคุมได้เลยครับและในการต่อแบบผิดขั้วนะครับแนวเชื่อมที่ได้เนี่ยก็จะนูนมากกว่าแนวเชื่อมที่ต่อแบบถูกขั้วครับอันนี้ก็จะบอกได้เลยนะครับว่ามีการซึมลึกที่น้อยมากๆครับดูจากด้านหลังของชิ้นงานนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าแนวเชื่อมที่ต่อแบบถูกขั้วเนี่ยจะมีการซึมลึกมาทางด้านหลังนะครับแต่ว่าต่อผิดขั้วเนี่ยแทบจะไม่มีการซึมลึกมาเลยครับและในการเชื่อมแบบเดินยาวนะครับอันนี้จะเป็นการต่อแบบถูกขั้วครับแนวเชื่อมที่เราเดินยาวนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าแนวเชื่อมเนี่ยจะมีความสม่ำเสมอกันตลอดทั้งแนวเชื่อมเลยนะครับแล้วก็มีความนูนอยู่เล็กน้อยครับแต่พอเป็นการต่อแบบผิดขั้วนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าแนวเชื่อมของเราเนี่ยแทบจะไม่มีความสม่ำเสมอกันเลยนะครับเขานึกจะใหญ่ตรงไหนเขาก็ใหญ่นะครับจะเล็กตรงไหนก็เล็กครับเราควบคุมอะไรไม่ได้เลยนะครับและในส่วนของการนูนนะครับอันนี้คือนูนมากๆครับเหมือนว่าเราเอาอะไรมาแปะไว้ที่ชิ้นงานเฉยๆนะครับแทบจะไม่มีการซึมลึกลงไปในชิ้นงานเลยครับแต่ในการต่อแบบถูกขั้วเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าแนวเชื่อมของเราเนี่ยจะจมลงไปที่ชิ้นงานประมาณสักครึ่งหนึ่งเลยนะครับอันนี้จะเป็นการซึมลึกลงไปครับก็จะช่วยให้มีความแข็งแรงมากกว่านะครับและเพียงเท่านี้เนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะเห็นภาพกันได้ชัดเจนแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดปุ่มติดตามแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ